ไวหรือว่าดูแลยังไงให้มันปึงปังเนาะแรงดีไม่มีตกคืนความเขาเรียกคืนความปึงปังให้กับน้องชายนะคะเนาะเพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้นะคะเนาะยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเนาะใครเข้ามานะคะมีคำถามอะไรหรือใครเข้ามานะคะอยากจะดูแลส่วนไหนของน้องชายนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้และเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ เดี๋ยวขอเคาะจงเคาะใจให้กับตัวเองก่อนนะคะเนาะใครเข้ามาก็ฝาก เคาะจงเคาะใจให้ด้วยนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ เนาะอย่างที่บอกอะของผู้ชายมันก็มีไม่กี่อย่างเนาะตื่นตัวช้าใช่ไหมตื่นตัวช้าบางคนก็ไม่ตื่นเลยก็มีนะคะเนาะหรือว่าบางคนนะคะเนาะตื่นพอตื่นแล้วใช้งานจึ๊ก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 ไปยังไม่ถึง เท่าไหร่เลยบางทีก็ไวเกินไปบางคนก็ยังไม่ถึงฝั่งเลยก็ล่มซะแล้วนะคะเนาะบอกเลยเป็นแบบนี้ผู้หญิงก็ไม่ปลื้มนะผู้หญิงก็มีความรู้สึกเด้อเนาะไม่ใช่แค่ผู้ชายนะผู้หญิงก็อยากจะ เนาะ เริ่มแล้วก็ต้องให้ไปถึงฝั่งมั่งไม่ใช่ว่าแบบ แล้วก็ปล่อยให้ผู้หญิง นอนหงอยเหงาอยู่คนเดียวนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับนะเข้ามาก็ฝากเข้าใจให้ด้วยนะคะเนาะฝากกดถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะเว้ยอันเนี้ยก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเลยเดี๋ยวขอใจให้ตัวเองก่อนนะ สนใจ อยากสอบถามเรื่องอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะเนาะอันไหนที่พูดได้ไหนที่แนะนำได้ก็จะแนะนำนะคะเนาะแต่ห้ามโยนหินถามทางนะโยนหินมาเดี๋ยวปาหินกลับ <laughs> เนาะก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากจะทานสมุนไพรเราก็ควรที่จะดูแลด้วยตัวเองเนาะใครที่ไม่ถนัดหรือว่าใครที่แบบมีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถทานสมุนไพรได้เลยเนี่ยเราก็ควรที่จะนอนพักผ่อนได้ 6-8 ชั่วโมงนะอย่างที่บอกประจำอ่ะผู้ชายนะคะเวลาที่เรานอนพักผ่อน 6-8 ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้สมองเนี่ยผลิตพวกฮอร์โมนผู้ชายออกมาได้เต็มที่เนาะมันก็จะทำให้น้องชายนะลองสังเกตนะว่าลองพักผ่อนแบบเต็มที่อ่ะสักเดือนนึงขึ้นไปนะเราลองสังเกตนะว่าน้องชายมันจะตื่นตัวได้ดีเนาะ เคยแบบผู้ชายเนี่ยเวลาที่น้องชายตื่นน่ะคือมันต้องมีการกระตุ้นใช่ไหมแต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยคือมันไม่ได้ไอ้นี่เลยอะแต่ทำไมมันตื่นเองนั่นแหละคือเราพักผ่อนเนาะระหว่างพักผ่อนเนี่ยสมองเนี่ยจะผลิตพวก growth hormone หรือฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยออกมาได้เต็มที่นั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนอน 6-8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะเนาะใครอยากจะให้น้องชายนะคะแบบปึงปังปึงปังนะพักผ่อนให้เต็มที่นะคะแล้วก็ลดพวกความเครียดนะคะวิตกกังวลอะไรพวกนี้ค่ะเนาะถ้าใครไม่เชื่อเรื่องความเครียดเนี่ยมันส่งผลน่ะลองอะไรกับแฟนนะคะแล้วก็ให้แฟนพูดเรื่องที่แบบเรารู้สึกไม่ชอบเลยไม่อยากฟังเลยแล้วพูดแล้วมันจี๊ดเลยนะ กำลังไอ้นี่เลยอะพอแฟนพูดปุ๊บนะมันจี๊ดนะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มหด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 ลงแล้วก็ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเนาะควรที่จะดูแลส่วนนี้ด้วยนะคะดื่มน้ำให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวันเลยนะทุกคนทำไมต้องดื่มน้ำ 2-3 ลิตรต่อวัน เนาะถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ยจะทำให้เลือดมันหนึบมันข้นมันเหนียวใช่ไหมเลือดก็จะไหลเวียนไม่ดีพอเลือดไหลเวียนไม่ดีเลือดไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่มากพอ พอเลือดไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่เต็มที่ไม่มากพอมันก็จะทำให้ หด เนาะไม่เต็มที่จากที่แบบมันเคยแบบ แล้วอยู่ๆมันก็ ไม่เท่าเดิมใช่ไหมทำไมถึงไม่เท่าเดิมก็เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่มากพอไงใช่ไหมล่ะพอไหลเวียนไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันก็หดลงนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นดื่มน้ำก็สำคัญเหมือนกันอาหารการกินเนาะออกกำลังกายให้ได้วันละ30นาทีถึง1ชั่วโมง แบบจริงจังนะไม่ใช่แบบ แต่งตัวไปถ่ายรูปแล้วก็กลับเนี้ยไม่เอานะ ออกกำลังกายแบบจริงจังนะอย่างน้อย30นาทีถึง1ชั่วโมงทุกวัน เนาะ หรือชตอตัวเองใครบ้างที่ชอบชตอชตอเนี่ย กรณีที่ชตอจนแบบ ลั่นตลอดเลยอ้วกตลอดเลยเนี่ยระวังเสี่ยงติดมือเนาะแต่ถ้าเราชตอเริ่มหยุดนะเริ่ม พอเริ่มถึงจุดเราก็ควรที่จะหยุดให้ร่างกายผ่อนคลายพอร่างกายผ่อนคลายปุ๊บ เราก็เริ่มใหม่ทำแบบนี้ทุกคนทำแบบนี้วันละ 4-5 ครั้งทุกวันนะเวลาที่เราใช้งานจริงๆอ่ะเราจะรู้จักตัวเองเราก็ควบคุมตัวเองได้เนาะถ้าเราควบคุมตัวเองได้อ่ะเวลาเราใช้งานจริงน่ะพอมันจะถึงจุดอ่ะเรารู้เนาะว่าเฮ้ยมันจะถึงนะเราจะต้องทำยังไงให้มันแบบ ชะลอได้อะไรเงี้ยแต่บางคนนี่แบบถ้าเราไม่รู้จักใจตัวเองใช่ไหมพอจะถึงจุดแล้วก็จะแบบ speed ไงเนาะจึ๊ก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 แล้วก็จึ๊กเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็น5จึ๊กนะเราก็ควรที่จะควบคุมตัวเองให้เป็นเนาะลองฝึกทำนะทำหยุดหยุดทำทำไปเนี่ยจนเรารู้จักตัวเองเนาะแต่ บางคน โหพี่นี่แบบนานมากนานมากผู้หญิงก็ไม่ได้ปลื้มนะทุกคนเนาะ นานเกินไปผู้หญิงก็ไม่ได้ปลื้มเหมือนกันผู้หญิงแห้งอ่ะพอแห้งปุ๊บแล้วผู้หญิงก็เจ็บเนาะเราก็เจ็บด้วยผู้หญิงก็จะไม่ปลื้มนะคะเนาะเพราะฉะนั้นควรพอเหมาะพอควรอ่ะ เนาะใครบ้างที่แบบโอ้ยพี่นี่ บอกเลยผู้หญิงก็ไม่ได้ปลื้มเหมือนกัน5 ถึง 7เนาะไม่เกิน15 20เนี่ยแค่เนี้ย เนาะอย่าเวอร์วังเกินไปเพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลด้วยนะคะเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเนาะยินดีให้คำแนะนำได้หรือสอบถามได้นะสอบถามได้ค่ะยินดีให้คำแนะนำทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอเคาะใจให้ตัวเองก่อนนะ ขอจบจากไลค์กดแชร์ให้ตัวเองก่อนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเนาะ โอเคมา แชร์ให้ตัวเองบ้างอะไรบ้างเนาะ เขาเรียกอะไรกำลังใจนะสำคัญ ตัวเอง ใจคนอื่น จนเกินไปจนลืมให้กำลังใจตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยเราต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยนะ เป็นทุกนะคือแบบเช้าตื่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะไม่ลืมแล้วก็ไม่แบบ ไม่ลืมในชีวิตประจำวันเลยก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งแรก เลยคุณตัวเองขอบคุณทุกวันนะขอบคุณทุกวันเนาะว่าเฮ้ยเมื่อวานเราก็มีเรื่องที่เรารู้สึกไม่โอเคแต่เราก็ผ่านเรื่องราวมาได้เห็นไหม เราก็ต้องขอบคุณร่างกายตัวเองนะถ้าร่างกายเราไม่เก่งอ่ะมันจะไม่ผ่านเรื่องราวในแต่ละวันมาได้เนาะ ชีวิตคนเราก็มีอยู่แค่3วันละเมื่อวานกับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนาะเมื่อวานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ละเรารู้สึกอะไรไม่ดีหรือเรารู้สึกเราทำอะไรไม่โอเคเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้แหละว่ามันมีจริงไหมล่ะใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้เรารู้แหละว่าพรุ่งนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ของเรามันจะมีจริงไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็แค่อยากจะทำวันนี้ให้มันดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นเองนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ ความลงความรักก็พูดนะชอบคุยชอบคุย <laughs> เนาะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เข้ามาพูดคุยกันได้ใครที่ทักมาเดี๋ยวภรจะออกไปเดี๋ยวภรลงจากไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวภรไปตอบนะคะเนาะเดี๋ยวภรไปตอบนะ เพราะฉะนั้นลองชตอตัวเองดู แล้วก็ออกกำลังกายนะคะเนาะให้ได้30ถึง1ชั่วโมงทุกวันนะดื่มน้ำได้2ถึง3ลิตรต่อวันนอนให้ได้6ถึง8ชั่วโมงต่อวันอาหารการกินก็มีส่วนเนาะอาหารการกินก็มีส่วนนะหรือใครที่แบบว่า เยอะเกินไปแล้วพวกบุหรี่แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะทุกคนมีส่วนนะเพราะฉะนั้นนะคะเนาะเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงด้วยนะคะเนาะไม่ใช่แบบ ตะบิตะบันดื่ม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 แล้วก็พักผ่อนก็ไม่เต็มที่เนาะ พอนะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะทำงานประจำอะ เชื่อไหมว่า อย่างเราเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีเขาเรียกอะไรนะมันจะมี supervisor แล้วก็ อะไรนะผู้ช่วยซูเปอร์ใช่ไหมทีนี้เชื่อไหมว่าเราทำงานเนี่ย แล้วหัวหน้ากับรองหัวหน้านะโอ้โหดื่มเก่งากทุกคนเช้ามานะสองคนนั่งอยู่ฝั่งสองฝั่งเนี่ยพูดงานคุยงานสั่งงาน โอ้โหไอ้นี้ก็กินไอ้นี้ก็กินนะ ตีกันไอเราไม่กินเนาะโอ้โหแบบเมาได้อะเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะดูแลด้วยเนาะหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหรือว่าลดปริมาณลงบ้างนะคะเนาะไม่ใช่แบบ เนาะฉันเก่งฉันดื่มฉันไม่ แต่ว่าสุขภาพร่างกายของเราเนาะมันทุกวันเนี่ยมันก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงเนาะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลด้วยนะคะเนาะ ดูแลนะเนาะใครอยากจะใช้งานนานๆเนาะบางคนบอกโอ้โห พี่นะอายุเท่านั้นเท่านี้ แต่พี่ยังปึงปังโอเคนั้นพี่อาจจะดูแลตัวเองดีคนอายุเยอะแล้วอย่างที่บอกประจำเนาะถ้าเทียบผู้หญิงนะถ้าเทียบผู้หญิงกับผู้ชายนะถ้าบวกกับ4บวกนะผู้หญิงเนี่ย ลดลงลดลงลดลงแต่ผู้ชายมีแต่เพิ่ม เนาะผู้ชายมีเพิ่มอย่างผู้หญิงน่ะ เข้าสู่วัยทองประจำเดือนไม่มีช่องคลอดแห้งใช่ไหมแล้วก็ทำให้แบบว่าฮอร์โมนมันไม่นี่แล้วใช่ไหมล่ะเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องการสิ่งนั้นแต่ผู้ชายเนี่ยอายุยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ถ้าเพิ่มเนี่ยคนที่แบบว่าดูแลตัวเองดูแลตัวเองเนี่ยคือมันก็ยังใช้งานได้ไงใช้งานได้ใช่ไหมใช้งานได้ปกติหรือว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ยังใช้งานได้แต่บางคนใจสู้นะเจอถ้ำเนี่ยโอ้โหใจนี่วิ่งเข้าถ้ำแล้วว่าแต่ว่า ไม่ตื่นตื่นช้าบ้างบางทีตื่นแล้วใช้งานปุ๊บยังไม่ไปไหนเลยจึ๊ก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  แล้วนะคะเนาะแล้วผู้หญิงยังไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไปแล้วอะไรเงี้ยควรที่จะดูแลด้วยนะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับนะใครไม่อยากจะหรือว่าใครไม่มีเวลานะคะเนาะใครไม่มีเวลาดูแลตัวเองใครไม่มีเวลาที่จะ ออกกำลังกาย โอ้ย นอนแต่ละวันเนี่ย ไม่เต็มที่เลยเพลียเช้ามานี่แบบ ร่างกายไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าเนาะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมากเลยโอ้ยไม่อยากจะไปทำอะไรเลยใช่ไหม ภรก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แหละ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะเนาะแนะนำเป็นตัวนี้นะตัวนี้คือสมุนไพรอย่างที่ภรบอกนะว่าตัวนี้คือสมุนไพร K9 นะคะเนาะเป็นอาหารเสริมบำรุงและฟื้นฟูเรื่องสมรรถภาพหรือเรื่องสุขภาพของคุณผู้ชายโดยตรงนะปรับสมดุลของฮอร์โมนเนาะใครที่รู้สึกว่าน้ำจีเนี่ยน้อยน้ำจีไม่พุ่งไม่แข็งแรง แนะนำนะคะเนาะใครที่ตื่นตัวช้าตื่นตัวได้ไม่ดีตื่นตัวได้ไม่เต็มที่ต่อสองก็ไม่เคยได้ แนะนำนะคะเนาะแนะนำนะใครที่แบบว่าอยากรู้สึกว่ามันเยอะแล้วไปเยอะแล้วนะคะแล้วอยากมีการเปลี่ยนแปลงที่ไวขึ้นก็จะแนะนำให้ทานเป็นชุด3กระปุก1เดือนนะชุด3กระปุก1เดือนวิธีทานเนี่ย2กระปุกแรกเนี่ยเช้าตื่นนอน2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลนะคะเนาะกระปุก3ก่อนนอน2แคปซูลถ้าทานแบบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไวขึ้นนะคะเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายได้นะ1กระปุกมี30 แคปซูลนะ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลเนาะ มีอย. มีฮาลาลค่ะ โรงงานที่ผลิตนะคะ ได้รับมาตรฐาน HACCP นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะเนาะ ปลอดภัยค่ะ ทานได้ อิสลามก็ทานได้นะคะ เพราะมีฮาลาลด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย หนึ่งกระปุกมี 30 แคปซูลนะคะ อัดแน่นส่วนผสมแบบจุกๆเลยนะทุกคน ถึง 9 ชนิดเลยนะคะเนาะ อัดแน่นส่วนผสมจุกๆถึง 9 ชนิดเลยนะ เพราะฉะนั้น อยากจะปึงปังแรงดีไม่มีตกแนะนำนะคะเนาะ แค่เช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล มันไม่ได้แค่เรื่องน้องนะคะเนาะ ยังได้เรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องนี้ไม่พอยังได้เรื่องสุขภาพที่ดีด้วยเนาะ ทำงานหนัก พักผ่อนได้ไม่เต็มที่เนี่ย ตัวนี้จะมีกระชายดำนะคะเนาะ กระชายดำเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ที่จะช่วยให้ร่างกายนะคะ สดชื่นกระปรี้กระเปร่า แล้วลูกค้าพรบางคนนะคะ สองได้ด้วยนะคะเนาะ เพราะฉะนั้น เฮ้ย สองมันเป็นยังไงจำไม่ได้แล้วอะ ความรู้สึกอะตรงนั้นมันเป็นยังไงแล้วมันจำไม่ได้อะ เราก็ควรที่จะเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แต่ไม่ใช่แบบโห ทานไปปุ๊บแล้วจะสองเลยเป็นไปไม่ได้นะ ตัวนี้คือการบำรุงและฟื้นฟูนะ จะช้าหรือไว ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่ทุกคนทานไปเหมือนกัน แล้วก็จะแบบปึงปังพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคน ขึ้นอยู่ว่าคุณเคยดูแลสุขภาพตัวเองหรือไม่ ถ้าไม่เคยอะไรเลยเนี่ย แล้วต้องการทานไปแค่หนึ่ง แล้วมีการเปลี่ยนแปลง เป็นไปไม่ได้นะคะ นี่คือการบำรุงและฟื้นฟูเนาะ ไม่ใช่กาก้า หรือไม่ใช่อะไรที่แบบ ไม่ใช่แบบ มันไม่ได้มีส่วนผสมของกาก้าเนาะ หรือว่าอะไรที่ไปกระตุ้นเพื่อที่จะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้คือบำรุงและฟื้นฟู ถ้าเราพอใจผลลัพธ์เราสามารถหยุดทานได้ เราหยุดทานหรือว่าลดปริมาณในการทานได้เนาะ มันก็ยังบำรุงและฟื้นฟูสุขภาพของเราไประยะหนึ่ง อ้าว แล้วถ้าหยุดทานล่ะ มันจะกลับมาเป็นไหม แน่ คำถามเนี้ยพรเจอบ่อยมาก ทุกคน ร่างกายคนเราเนี่ย ยังใช้งานปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะ ยิ่งเรามีแต่อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าเราหยุดทาน มันก็จะอยู่กับเราได้ระยะหนึ่ง พอเราไม่บำรุงไม่ฟื้นฟูไม่ดูแลเลย เรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม มันก็จะเริ่มเสื่อมขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สุดท้ายมันก็มาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลเนาะ ดูแล เราพอใจผลลัพธ์ เราสามารถลดปริมาณเหลือแค่ 2 แคปซูลก่อนนอนได้ หรือว่าหยุดไประยะหนึ่งแล้วเราก็กลับมาทาน เราต้องดูแลสุขภาพเนาะ ดูแลสุขภาพ อย่างผู้หญิงเนี่ย อย่างพรเนี่ย แล้วผู้หญิงเนี่ย ถ้าเราต้องการให้มันแน่นๆกระชับเนี่ย เราก็ควรที่จะหาตัวบำรุง เห็นไหม อย่างพรน่ะ คือพรคลอดลูกเนี่ย น้ำหนัก 4.260 โล เห็นไหม น้ำหนักตัวเยอะ เราทำไงให้มันแน่น เราก็ต้องดูแลตัวเองไงทุกคนเนาะ ต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่แบบว่า เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะแบบติ้งตลอดเลยเนี่ย มีทางเดียวผ่าตัดรีแพร์ แต่ว่าถ้าผ่าตัดเนี่ย มันก็ อลังก็จริงนะแต่ถ้าเราไม่ดูแลเลือดลมมันไหลเวียนไม่ดีอะเลือดไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่มากพอมันก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยถ้าอยากจะให้มันโตเหมือนเดิมอยากจะให้แบบว่าปึงปังเหมือนเดิมเนี่ยเราควรที่จะดูแลเรื่องสุขภาพเนาะดูแลเรื่องสุขภาพ อันนี้จริงๆเพราะว่ามันจะมีหลอดเลือดแดงกับดำใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันหดมัน ถ้ามันเอาปุ๊บหลอดเลือดดำเขาเรียกอะไรแดงมันจะหดใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันกระตุ้นปุ๊บเนี่ยเลือดจะไหลเวียนมาปั๊บ หลอดเลือดแดงก็จะ อันนี้แต่ทีเนี้ยถ้าเลือดลมไหลเวียนไม่ดีเลือดวิ่งไปได้ไม่พอเนี่ยมันก็จะทำให้มันฟูได้ไม่เต็มที่ไงพอฟูได้ไม่เต็มที่อ่ะมันก็เลยแบบไม่เท่าเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะให้โตๆเท่าเดิมนะคะทำยังไงก็ได้ให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะเนาะไม่งั้นพวกเบาหวานความดันอะไรเนี้ยมันจะไปส่งผลให้กับน้องชายได้ยังไงจริงปะล่ะ ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเนาะ1กระปุกมี30แคปซูลนะคะเนาะมี ของพรเนี่ยไม่ใช่สมุนไพรบดละเอียดมาให้ทุกคนทานนะของพรคือ การสกัดจากสมุนไพรนะคะเนาะ สกัดแล้วนะของพรเป็นสมุนไพรแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานใส่แคปซูลทุกคนผ่านมาตรฐานของโรงงานนะคะเนาะมีคิวสูง QC ตรวจสอบผ่านเครื่องของกระบวนการของโรงงานเครื่องจักรนะคะเนาะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะแล้วก็มีมาตรฐาน HACCP ตรงเนี้ย เนาะ เลยมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยของพรนั้นที่บ้านก็ทานนะคะที่บ้านก็ทานเนาะถ้าเราไม่มั่นใจเราจะไม่ให้คนที่บ้านทานนะคะของพรพรก็ทานแต่ของพรพรเป็นผู้หญิงเนาะพรก็ส่วนมากพรจะเน้นตัวนี้ ของพรส่วนมากพรเป็นผู้หญิงอะพรจะเน้นตัวนี้นะคะเนาะตัวนี้พรทานแค่วันละ1แคปซูลเพราะอะไรคือร่างกายของ เพราะพรทานตัวนี้2แคปซูลก่อนนอน แล้วก็ทานตัวนี้1แคปซูลก่อนนอนเพราะว่าแบบผู้หญิงเราเนาะบางทีแบบว่าเราพอเลี้ยงลูกด้วยไงเราเลี้ยงลูกด้วยเราทำงานบ้านด้วยเราทำหลายอย่างเนาะบางทีแบบว่าเราพักผ่อนได้ไม่เพียงพออะไรเนี้ยบางทีแบบกลางคืนลูกเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นอะไรเนี้ย เราก็ต้องลุกมาดูลูกบ่อยใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ทานเพื่อที่จะให้ร่างกายนะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผู้หญิงใครที่แบบว่าแฟนไม่ค่อยนี่นะให้ทานคู่แบบนี้นะ แน่นกระชับ สะกิดทีไรแฟนก็ให้ความร่วมมืออะไรเนี่ยเนาะก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเนาะผ่านไปผ่านมาเข้ามาพูดคุยกันได้นะสอบถามได้นะคะเนาะใครนะคะอยากจะรู้ อะไรยังไงตรงไหนก็เข้ามาสอบถามได้นะบางคำก็แปลเอาเองนะ <laughs> บางคำทุกคนต้องแปลเอาเองนะ เนาะ คำบางคำต้องแปลกันเอาเองเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเนาะ เดี๋ยวขอจงขอใจให้ตัวเองก่อนนะ ก็มานะ พยายามจะมาวันละสัก 20 นาที 30 นาที <laughs> ใครอยากรู้อะไรก็เข้ามาสอบถามได้ เข้ามาสอบถามได้ เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ เข้าพูดคุยกันได้ ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะ แล้วก็ เมื่อกี้เห็นมีคอมเมนต์มาในคอนเทนต์พรนี่แหละ ไม่มีเนาะ จริงๆ คนเราไม่น่ามาฝากข้อความในคอนเทนต์คนอื่นอะเมื่อกี้มีอยู่คอนเทนต์หนึ่ง มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งมาขายเรื่องเนี้ยในคอนเทนต์พรอะจริงๆ เราก็เนาะอยากจะแบบ เฮ้ย บางอย่างผู้ชายรู้แล้วอะแต่บางทีเราอาจจะลืมไงใช่ไหม พอพรกระตุ้นแบบ เออว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบจึ้งใช่ไหม แต่ว่าบางคนก็ไม่เข้าใจใช่ไหมอะไรเนี่ย ก็ไม่อยากจะให้แบบว่ามาคอมเมนต์ขายเรื่องนี้ในคอนเทนต์ของพรเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครเห็นก็ ช่วยเตือนกันด้วยนะคะเนาะ ก็อยากจะแบบว่าให้คนติดตามเนาะ แล้วก็เราก็แบ่งปัน แล้วก็ให้ความรู้เรื่องนี้ไปดีกว่าเนี่ย บางอย่างก็มีสาวๆ มาถามเยอะ เราก็แบบอยากจะแบบเฮ้ย มีสาวๆ มาถามเยอะ แล้วก็บางทีเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่รู้จะเฮ้ยจะตอบไงใช่ไหม เราก็แบบมาทำคอนเทนต์ถามดีกว่า เพราะในช่องอ่ะผู้ชายเยอะ เราก็อยากจะแบบว่าให้หนุ่มๆอ่ะมาตอบเนาะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ มันก็จะเอาสิ่งนี้แหละมาตอบสาวๆ หรือมาทำคอนเทนต์ให้สาวๆ ต่ออะไรเนี่ยค่ะเนาะ ก็ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ผ่านไปผ่านมาก็ยังแวะมาพูดคุยได้นะคะเนาะ เข้าพูดคุยกันได้ อยู่อีก 5 นาทีไปแล้วนะ อีก 5 นาทีไปแล้ว ลูกตื่นแล้วนะคะเนาะ ลูกตื่นแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ก็จะพยายามมาทุกวันเลย วันละนิดวันละหน่อยก็โอเคเนาะ ดีกว่าไม่มาเลย อยากจะให้ทุกคนมั่นใจเนาะว่าเฮ้ยช่องนี้มีตัวตนนะ ช่องนี้มีคนขายจริง ๆ นะ เขาไม่ได้มโนเนาะ เขาไม่ได้แบบว่ามาเฉยๆ อะไรเงี้ย มาจริง ๆ นะ ไม่ได้มาเฉยๆ มาจริง ๆ อันนี้ <laughs> มาจริง ๆ นะเนาะ ในช่องมาจริง ๆ ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะฉะนั้นใครนะคะเนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเนาะเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ใครสนใจอะไรยังไงตรงไหนก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ <laughs> ก็ฝากตัวนี้ด้วยนะคะ สมุนไพร K9 เนาะสมุนไพร K9 ใครไม่กล้าถามในนี้ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะเนาะทักข้อความมาคุยกันได้ แต่ถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นก็แคปหน้าจอนี้มานะคะเราเดี๋ยวพรให้โปรโมชั่นนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ย 400 นะคะ ทุกคนสองกระปุก 700 นะสามกระปุกอยู่ที่1,000 บาทนะคะเนาะโอน ส่งฟรีนะคะเนาะปลายทาง1050เพราะฉะนั้นใครที่สั่งแล้วรอรับด้วยนะบางคนมาถามถามถามแล้วก็เกรงใจเราหรือเปล่าไม่แน่ใจสั่งแล้วทุกคนไปถึงไม่รับบางคนอ่ะ พอต้องเสียค่าทางด่วนเอ๊ะไม่ใช่ค่าทางด่วน ค่าพื้นที่ห่างไกลอ่ะ เนาะบางทีเสีย50 ถึง 60เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าสั่งแล้วไม่รับเนี่ยไปตีกลับมาเนี่ย แทนที่ กำไรเราจะได้แล้วกำไรเราก็ไม่ได้เราเข้าเนื้อ เนาะเพราะว่าถ้าแบบมีพื้นที่ห่างไกลด้วยนะแล้วก็เป็นปลายทางด้วยนะไปกลับเนี่ยพอเนี่ยเสียประมาณเกือบ200แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะเนาะ รับกันด้วยนะ200เนี่ยบางทีอ่ะมันหายากนะค่าแรงเกือบวันหนึ่งเลยใช่ไหมค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้ก็เท่าไหร่300กว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น รับกันด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้า <laughs> เนาะก็เข้ามาถามได้ค่ะเนาะใครไม่กล้าถามในนี้ก็สามารถที่จะทักข้อความมาพูดคุยกันได้เข้ามาสอบถามกันได้นะคะเนาะยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะยินดีให้คำแนะนำเนาะ หรืออยากจะถามเรื่องแฟนก็เข้ามาถามได้นะถ้าใครไม่แน่นไม่กระชับ ไม่แน่นไม่กระชับนะคะเนาะแฟนใครไม่แน่นไม่กระชับ แห้งแล้งสะกิดทีไรไม่เคยแบบว่าให้ความร่วมมือเลยตัวนี้นะคะเป็นของผู้หญิงเนาะแต่ว่าส่วนมากพรก็จะไป ไลฟ์สดอีกช่องหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นตัวของผู้หญิงเนาะพรจะแยกเป็นช่องของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะเนาะส่วนมากตัวนี้พรก็จะไปขายในช่องผู้หญิงแต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะให้แฟนแน่นๆกระชับ ให้ความร่วมมือ สะกิดทีไรติดจรวดเลยจุ๊กจักจุ๊กจักเนี่ยพรแนะนำนะคะเนาะแนะนำ มันของพรไม่ได้มีแบบ อะไรไปกระตุ้นนะแต่ของพรคือการสกัดจากสมุนไพรเนาะเป็นการสกัดจากสมุนไพรอันนี้ หมดนี้อย่างไปนี่นะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ โอเคไปแล้วนะคะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นใครนะคะอยากจะรู้อะไรนะคะใครอยากจะสอบถามหรือใครอยากสั่งซื้อนะคะเนาะสามารถทักข้อความมาได้หรือว่า ฝากข้อความทิ้งไว้ก็ได้ค่ะหรือว่าทักข้อความส่วนตัวมาพูดคุยได้นะคะเนาะเข้ามาพูดคุยกันได้ยินดีให้คำแนะนำนะคะเนาะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรทุกคนวันนี้ร่างกายอาจจะยังไม่ต้องการแต่เราสามารถสอบถามไม่ได้เนาะถ้ามันจึ๊กเฮ้ยสิ่งนี้แหละฉันต้องการฉันตามหาเธอมานานแล้วก็แนะนำนะคะเนาะบอกก่อนนะว่าของพรไม่ใช่กาก้านะไม่ใช่เฉพาะกิจนะบางคนอะคือแบบ สั่งแล้วอะมา ถามพรทีหลังอะแล้วพรบอกว่าของพรเป็นการบำรุงและฟื้นฟูนะไม่ใช่ทานไปปุ๊บแล้วตื่นเลยอะไรเนี่ยคือถ้าตื่นเลยนะก็คือแบบเฉพาะกิจใช่ไหมตามพรคือการบำรุงและฟื้นฟูเนาะเป็นระยะยาวมันได้เรื่องสุขภาพด้วยบอกเลยค่ะว่าทานแล้วมันได้3อย่างนะสุขภาพด้วยนะคะเรื่องนี้ด้วยและยังได้เรื่องน้องชายด้วยนะคะเนาะเพราะถ้าเลือดลมไหลเวียนดีเนี่ยเลือดไปเลี้ยงตรงนั้นได้มากพอก็ทำให้ตื่นตัวได้ดีตื่นตัวได้ง่ายใช่ไหมใช้งานได้นานขึ้นเนาะใช้งานได้นานขึ้นแล้วก็มันยังแบบ คืนความโตให้กับมันอะไรเนี่ย มันไม่ใช่แบบอลังเหมือนการศัลยกรรมหรืออลังแบบเวอร์วังนะทุกคน ของพี่ๆอ่ะมันสุดยังไงมันก็จะแบบเลือดไหลเวียนดีปุ๊บเลือดจะไปเลี้ยงตรงนั้นได้มากพอเนี่ย มันก็จะสุดสุดสุดเท่าที่ของตัวเองจะสุดได้อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้แบบเหมือนศัลยกรรมเด้อเนาะเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้แหละบางคนแบบหูยอะไรเงี้ยพอไปปุ๊บแล้วมันไม่ได้แบบว่าอลังอย่างที่ตัวเองต้องการเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นของภรณ์คือการบำรุงและฟื้นฟูเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากบำรุงและฟื้นฟูนะสามารถทักข้อความมาได้นะคะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ